ทำไมน้องถึงไม่เอาลงเลย ไปจอดกลางอากาศแล้วเดินไปทำไมครับเนี่ยเดินไปหน้ารถสงสัยกันไหมแทนที่จะรีบเอาลงเลยเอาขาไว้แบบนั้นทำไมน้องเขาลงไปปลดเบรกมือนะครับแต่ผมมองแล้วจากประสบการณ์ของผมนะครับปลดเบรกมือยังไงก็ดันไม่ไปครับถ้าพื้นไม่เรียบพื้นครุขระหรือว่าดินมันเปียกๆเนี่ยครับดันยังไงก็ไม่ไปเลยจากประสบการณ์ของผมนะ ต้องขึ้นหาที่ลงใหม่หรือว่าถ้ามีคน บังคับหกล้อเดินหน้าไปนะครับมันถึงจะได้นะ ถ้าในกรณีฉุกเฉินนี่ยังไงก็ต้องเอาขึ้นแล้วก็ไปหาที่ลงใหม่ถ้าเป็นรถเทรลเลอร์ท้ายลาดนี่เดินลงก็ได้เลยครับแต่อย่างนี้มันเดินลงไม่ได้ครับมันสูงมันชันด้วยตัวล้อนำสปริงหักแน่นอนนี่ครับน้องดันแหละดันไม่ไปครับเนี่ยดันยังไงก็ไม่ไปถ้าพื้นมันเรียบๆแล้วก็แห้งๆนะครับดันยังไงก็ไปดินมันเปียกครับแล้วก็ครุขระหน่อยหนึ่งผมนี่ต้องลงไปขยับรถให้น้องครับเข้าเกียร์แล้วก็เดินหน้าไปหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเป็นท้ายลาดอย่างนี้ครับ ถึงจะคาเกียร์ไว้พื้นไม่เสมอหรือว่าดึงเบรกมือไว้มันก็เดินลงได้แบบชิวๆนะครับมันไม่ไม่อันตรายเท่าไหร่ ไม่เหมือนหกล้อดั้มนะครับทั้งสูงทั้งชันแล้วพลาดก็คือร่วงครับผมก็ได้ประสบการณ์มาแล้วครับแท็กบิดไปข้างหนึ่งใจนี่หายแวบเลย อันนี้เอาขึ้นเอาลงไม่เคยประมาทสักครั้งเลยครับแต่มันคือพลาดครับแต่เราก็ควรเลือกหาที่ขึ้นลงดีๆครับ และก็อย่าประมาทพลาดมาแล้วมันไม่คุ้มครับ